นี่คุณผู้ชม มา
ชอบ
ทั้งหมดนี้คือผลิตภัณฑ์จาก
นี่เลย
ภาพวาดที่เป็นฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพรัตน์นะคะซึ่งมีจำหน่ายอยู่ที่ร้านภูฟ้า
อยู่ตรงโน้น มีถุง
หมดเลยค่ะ
ที่จะสังเกตนะคะสังเกตเหมือนเมื่อกี้ที่น้องแก๊ปบอก
ลายแพะ
ถุงน่ารักมากเลย
ก็คือถ้าพูดเรื่องของงานศิลปะเนี่ยพระองค์จะทรงชอบวาดรูปการ์ตูน
นิทานด้วยนะคะหมวยเล็กนิทานที่ท่านเขียนน่ะท่านก็วาดภาพประกอบเองแล้วก็
ว้าว
ทุกๆปีท่านจะวาดภาพนักษัตริย์ของแต่ละปีแล้วก็จะทรงตั้งชื่อด้วยอย่างปีหนูใหญ่ไทยรวมพลังอย่างปีนี้ปีมะแม่แพะน่ารักอย่างนี้ค่ะ
ใช่ใช่ไหนๆวันนี้ก็พูดถึงผลิตภัณฑ์จากร้านภูฟ้าค่ะหนูก็เลยจะพาไปที่ร้านภูฟ้าสาขาแรกเลยที่สยาม
ใช่
Discovery ค่ะซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับวังสระประทุมที่ประทับของสมเด็จพระเทพรัตน์ด้วยนะคะร้านภูฟ้าสาขาแรกนี้พิเศษกว่าสาขาอื่นยังไงลองไปชมค่ะ
ใช่เลย
วันนี้พาคุณผู้ชมมาย่านใจกลางเมืองที่นี่เลยนะครับสยาม Discovery ครับจะพามาเยี่ยมชมร้านภูฟ้า ซึ่งเป็นร้านในโครงการส่งเสริมอาชีพตามพระราชดำรินะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีครับที่นี่เปิดมา 12 ปีแล้วนะฮะและมี 15 สาขาในหัวเมืองใหญ่ทั่วประเทศแล้วนะครับซึ่งร้านภูฟ้าสาขาสยาม Discovery แห่งนี้เป็นร้านแห่งแรกที่มีการขายสินค้าจากโครงการในพระราชดำริครับวันนี้เรานัดคุณวิสิทธิ์คณะกรรมการผู้ดูแลร้านภูฟ้าไว้พูดคุยกันครับ
จุดประสงค์หลักๆเลยของการเปิดร้านภูฟ้านี่คืออะไรคะ
ครับวัตถุประสงค์แรกก็คือพระองค์ท่านอยากจะส่งเสริมอาชีพโดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดารนะให้เขารู้จักประดิษฐ์ วัตถุดิบภายในท้องถิ่นเขา
อ
ให้เกิดพัฒนาขึ้นมาแล้ว
ืม อันนี้คือเป็นโครงการที่
ครับ นี่ครับ
เวลาที่สมเด็จพระเทพรัตน์ท่านเสด็จไปที่ต่างๆ
ครับ ต่างๆใช่ครับ
พอไปเห็นของชาวบ้านอะไรแบบนี้เหรอคะ
เป็น บ้านต่างๆครับ ให้คนที่รู้เข้าใจงานเนี่ยเข้าไปสอนชาวบ้านแล้วก็ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นพัฒนาสินค้าขึ้นมาพอพัฒนาเสร็จแล้วไม่มีที่จำหน่าย
ค่ะ
นะครับจะทำยังไงให้สินค้าในชนบทมาสู่ในเมือง
อืม
ก็เป็นแนวความคิดพระองค์ท่านที่จะเปิดร้านเพื่อที่จะนำสินค้าเนี่ยมาสู่ในเมือง
สินค้าเกือบทั้งหมดนะครับก็จะมาจากชุมชนหมู่บ้านกลุ่มแม่บ้านทั่วทั้งประเทศเลยนะครับซึ่งเวลาที่พระองค์ท่านเสด็จไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่โครงการตามพระราชดำริกว่า 1,000 โครงการก็จะนำสินค้าจากทุกๆที่เอามาวางขายที่ร้านภูฟ้าแห่งนี้ด้วยล่ะครับ
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้เป็นของ
เครื่องเงินนะครับที่อยู่ที่จังหวัดน่านนะครับนะเราจะเห็นป้ายทุกป้ายเนี่ยเราจะบอกที่มานะครับว่ามายังไงนะชาวบ้านตำบลไหนหมู่ไหนเป็นคนผลิตแหวนวงเล็กๆแต่มีความหมายสำหรับชาวบ้านมากนะครับ
ว้าวเครื่องเงิน ค่ะ
วันนี้เขาได้มาถึงในเมืองปกติก็ยากที่จะมาอยู่ในเมืองอย่างนี้ถ้าเราไม่มีร้านที่แนวคิดของพระองค์ท่านที่จะนำสินค้าพื้นๆเนี่ยนะฮะแล้วก็ได้รับการส่งเสริมการตลาดเข้าไปเราได้เห็นอย่างนี้เราบางทีเราก็ภูมิใจนะครับ
อืม ค่ะ ใช
ว่างานของชาวบ้านเนี่ยมาอยู่ในเมืองได้ขนาดนี้นะครับ
่ ค่ะ อืม
วันหนึ่ง คนที่สนใจ เรื่องการตลาดมาเห็น
ชอบ
ชอบก็ไปติดต่อได้นะไปติดต่อที่ชาวบ้านอันนี้ก็เป็นแนวคิดอันหนึ่งที่เป็นร้านภูฟ้าขึ้นมานะครับ
อยากจะสั่งก็ได้อะไรแบบนี้อ๋อ ค่ะ
นอกจากจะมีสินค้ากว่าพันรายการจากโครงการในพระราชดำริแล้วนะครับก็ยังมีสินค้าที่ชาวบ้านนำมาถวายเวลาที่พระองค์ท่านเสด็จตามสถานที่ต่างๆอีกด้วยนะครับซึ่งสินค้าจำพวกนี้ก็จะเป็นของกระจุกกระจิกชิ้นเล็กๆน้อยๆบางทีอาจจะมีชิ้นเดียวหรือว่า2ชิ้นซึ่งจะมีป้ายเขียนบอกเลยนะครับว่าเป็นสินค้าตามเสด็จครับ
เขียนว่าสินค้าตามเสด็จเรามีโอกาสได้เห็นข่าวในพระราชสำนักบ่อยๆนะคะที่สมเด็จพระเทพท่านเสด็จไปตามถิ่นทุรกันดารต่างๆ
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีแบบว่าไปทำพระราชกรณียกิจ
เวลาท่านเสด็จไปเยี่ยมชาวบ้านในถิ่นทุรกันดารเห็นชาวบ้าน มันถวาย
ค่ะ
ท่านก็ทรงรับสั่งว่าทำเองหรือเปล่าท่านก็ทรงรับสั่งแล้วก็ เห็นว่าอย่างเงี้ยเป็นน่าจะในคนในเมืองนะน่าจะซื้อได้นะครับก็เลย
อืม
กลายเป็นสินค้าตามเสด็จเงี้ย
ค่ะ
ที่ตามเสด็จมาเอามาจำหน่ายให้คนในเมืองเนี่ย
ค่ะ
ได้มีโอกาสได้ซื้อที่ราคาถูกด้วย
ส่วนใครที่หาของกินขนมนมเนยของทานเล่นที่นี่ก็มีขายเช่นกันนะครับแต่ว่าเขาจะเน้น healthy นิดหนึ่งนะฮะอย่างสลัดผักสดจานนี้เนี่ยแหละครับแต่ที่ต้องห้ามพลาดเมื่อมาร้านภูฟ้าก็ต้องมาดื่มนมเย็นสูตรพระราชทานน้ำสีม่วงๆเนี่ยแหละครับ
เห็นมีนมเย็นสูตรพระราชทานด้วยใช่ไหมคะ
ทานใช่ครับก็เป็นนมสวนจิตนะครับ
ค่ะเป็นดอกอัญชันแล้วก็
เป็นดอกอัญชันมากกว่า
ใส่น้ำแดงไปแล้วเวลาคนก็จะกลายเป็นสีม่วง
เนี่ยเวลาคน ครับ เป็นไงรสชาตินะ
อร่อยมากค่ะคือ
อร่อยมากใช่ไหมครับ
หอมแล้วไม่หวานมากแต่ที่สำคัญคือเป็นเอกลักษณ์ต้องเป็นสีม่วง
นมเย็นสูตรพระราชทานแบบนี้นะครับแก้วละ40 บาทเท่านั้นเองนะครับอ๋อแล้วมีเรื่องมงคลจะเล่าให้ฟังด้วยนะฮะที่ร้านภูฟ้าสาขาสยามดิสคัฟเวอรี่แห่งนี้นอกจากเป็นสาขาแรกแล้วเนี่ยนะครับยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณโดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาทรงเสด็จแวะมาที่ร้านภูฟ้าอยู่บ่อยๆนะครับเพราะเป็นร้านที่อยู่ติดกับวังสระปทุมซึ่งต้องบอกว่าเป็นภาพที่ชินตาสำหรับคนที่นี่ไปแล้วนะครับ
หนูเคยได้เจอหนึ่งครั้งแต่อยู่ในรถค่ะ
เห็นเคยได้เจอหนึ่งครั้ง ครับ ครับ
ท่านเดินผ่าน
ครับ
อุ้ยหนูตื่นเต้นมากเลยอะค่ะ
ครับ ครับบางคนเดินสวนมาตกใจเลยนะ
ใช่หนูว่าบางคนไม่ทันตั้งตัวไงคะท่านแวะมาที่ร้านภูฟ้านี่มาทำอะไรบ้างคะ
ครับ ตัวนี้ตก จะมาชมสินค้าที่ตามเสด็จนะครับว่าขายเป็นยังไงนะครับว่างเว้นจากภารกิจท่านก็เสด็จอยู่แล้วนะครับ
อืม อืม ที่นี่คนในย่านนี้น่าจะชินตาไหมคะ
นี่ น่าจะชินนะครับมาร้านหนังสือบ้างนะครับร้านเครื่องเขียนบ้างนะครับแล้วก็แวะมาร้านภูฟ้าบ้าง
ใช่ ใช่ ทุกครั้งก็จะมาแบบ
ใช่ครับ
สบายๆเป็นกันเอง
สบายเป็นกันเองนะครับ ครับเป็นกันเองกับประชาชนโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับ
ไม่แน่นะครับคุณผู้ชมที่มาที่นี่อาจจะได้มีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิดเลยก็ได้นะครับอ๋อแล้วอย่าลืมมาอุดหนุนเสื้อสวยๆลายฝีพระหัตถ์นะครับอย่างปีนี้เป็นปีมะแมลายแพะน่ารักรูปหัวใจสีม่วงแบบนี้หรือจะหาเสื้อสีม่วงพร้อมตาสัญลักษณ์ครบรอบ60พรรษาแบบนี้ที่นี่ก็มีขายนะครับ
แต่หนูจะบอกว่าเสื้อขายดีมากจริงๆทุกๆปีนี่คือเป็นที่ยอดฮิต
ครับ วันนี้อย่างเราใส่เสื้อเป็นสีประจำพระองค์ท่านสีม่วงเข้มนี่นะครับมีลายปักด้วยเป็นตราสัญลักษณ์นะครับในวาระโอกาส60พรรษาจำหน่ายเฉพาะที่ร้านภูฟ้าประมาณ 380นะครับ
ค่ะ ค่ะสีม่วง ค่ะ อ่า อย่างรายได้ทั้งหมดที่ร้านภูฟ้านี่เอาไปทำอะไรบ้างคะ
ครับส่วนหนึ่งเนี่ยคือเกือบทั้งหมดเนี่ยหักจากค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยกลับไปสู่ชนบท
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดก็เพิ่ง พระราชทานเงินรายได้จากลานภูฟ้าไปซื้อจักรเย็บผ้า
ค่ะ ให้ชาวบ้านเหรอคะโอ
ให้ชาวบ้านกลับไปใหม่หลายร้
้
อยคันนะสร้างโรงเรือนในชุมชนนี่ก็สร้างโรงหนึ่งไว้ให้เก็บสินค้า
โอ้
นะครับเพื่อที่จะได้มีที่เป็นที่เป็นทางในการเก็บนะครับแล้วก็นำความรู้เข้าไปด้วยเอาอาจารย์เข้าไปสอน
ค่ะ ว้าว
นะครับเพื่อให้เกิดความรู้ใหม่ๆ
ค่ะ
พัฒนาสินค้าแล้วเด็กในชนบทก็จะได้มีงานทำด้วย
คุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะใช้ของไทยกินของไทยก็มาได้นะครับที่ร้านภูฟ้าทั้ง 15 สาขาเลยนะครับเพราะว่าเงินที่ท่านซื้อก็จะส่งต่อความสุขให้กับพี่น้องชาวไทยในถิ่นทุรกันดารต่อไปนั่นเองล่ะครับ
เอาละค่ะและนี่เลยคือสินค้าตามเสด็จค่ะมีเฉพาะที่ร้านภูฟ้าสาขาสยาม Discovery เท่านั้นเลยนะคะ
ดูยังไงหมวยดูยังไงเผื่อบอกคุณผู้ชมไว้
นี่เลย จะมีเขียนนะคะที่แท็กว่าสินค้าตามเสด็จจริงๆต้องบอกว่าสินค้าตามเสด็จเนี่ยก็คือเป็นสินค้าที่ชาวบ้านนำมา
ตรงป้ายอย่างนี้หมดนี้
อย่าใกล้มากมองไม่เห็น
ถวาย เวลาที่สมเด็จพระเทพรัตน์ท่านเสด็จไปเยี่ยมเยือนตามต่างจังหวัด
ค่ะ
บางคนเนี่ยเอามาถวายเป็น10ชิ้นก็มีบางอันก็มีแค่แบบชิ้น2ชิ้นก็มีซึ่ง
อืม
สมเด็จพระเทพรัตน์ก็จะทรงซื้อแล้วก็เอามาวางจำหน่ายที่ร้านซึ่งมีไม่มากนะคะ
นี่
อื
สังเกตได้เลยเนี่ยสินค้าตามเสด็จ
ม
ถ้าชิ้นไหนขายดีเป็นพิเศษก็จะเป็นการต่อยอดมีการพัฒนาทำให้มากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
ก็ไปให้ชาวบ้านนั่นแหละได้ทำมาก
ทำเพิ่มขึ้น
จำนวนมากขึ้นเพิ่มจำนวน่มากขึ้นนี่ถือว่าเป็นการช่วยชาวบ้านโดยต
ใช
ค่ะ
รงเลยแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเรากะว่าเอ้ยเดี๋ยวเราซื้อมาหลายๆชิ้นแล้วเรานำมามอบให้กับแฟนรายการตลาดสดสนามเป้าดีไหมเอ่ย
ดีไหม
ไม่ด
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากให้คุณผู้ชมไปที่ร้านภูฟ้าในสาขาแรกคือสยามดิสคัฟเวอรี่อยากให้คุณผู้ชมไปเห็นไม่ใช่แค่มีเฉพาะของใช้เหล่านี้เท่านั้น
ี Discovery ค่ะ ใช่ค่ะ
แม้แต่ของสำหรับรับประทาน
มีเครื่องดื่ม
มีของกินของใช้คุณผู้ชมไปเลยไปด้วยตัวเองเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือชาวบ้านซื้อเป็นการต่อยอดกันไปด้วย
ใช่
ทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้นะคะอยากจะบอกท่านผู้ชมเหลือเกินว่าพวกเราทั้ง3คนนั้นปลื้มใจและก็ภูมิใจมาก
ค่ะ
ที่ได้เกิดมาเป็นส่วนหนึ่งคนคนหนึ่งในแผ่นดินนี้ที่มีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินที่ทรงห่วงใยพวกเรามากเหลือเกิน วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ มาพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้า
ค่ะ
กับรายการตลาดสดสนามเป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอกไว้จะทำเรื่องใดให้เสร็จดังฝัน เส้นทางเหล่านั้นไม่เคยลาดโรยด้วยกลีบดอกไม้
แต่นี้เขาทำสวยนะเนี่ย
แต่แก้วดวงหนึ่งช่างงาม ยังมุ่งเดินตามรอยเท้าพ่อไป ด้วยพลังที่ล้นดวงใจอันเปี่ยม
โพลิพัทจัดให้